ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวคนดังเผย ไค ฮาแวร์ทซ์จัดการเอกสารทุกอย่างสำหรับการเป็นนักเตะ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซน่อล เรียบร้อยแล้ว รอแถลงในเวลาอันใกล้ ไค ฮาแวร์ทซ์ดาวเตะชาวเยอรมันได้เซ็นสัญญากับทีม อาร์เซน่อลยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้ว ตามที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวชาวอิตาเลียนที่มีชื่อเสียงได้เปิดเผย ไค ฮาแวร์ทซ์ได้รับความสนใจอย่างหนักจากอาร์เซน่อลในช่วงที่ผ่านมาซึ่งมีข่าวว่า มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซน่อลสนใจมากในการได้เขามาร่วมทีม โดยเจ้าตัวอย่างฮาแวร์ทซ์ก็แสดงความสนใจในการเข้าร่วมทัพไอ้ปืนใหญ่นี้เช่นกัน การย้ายมาของฮาแวร์ทซ์เป็นส่วนหนึ่งของแผนการพัฒนาทีมของอาร์เซน่อลซึ่งมองหาการเพิ่มความแข็งแกร่งในแดนกลาง ฮาแวร์ทซ์ซึ่งมีทักษะดีในทั้งประสบการณ์ในลีกชั้นนำและทีมชาติเยอรมัน ก็จะเป็นส่วนเสริมที่ดีให้กับทีมอาร์เซน่อล ทั้งนี้ ไค ฮาแวร์ทซ์ได้เซ็นสัญญาสำหรับการย้ายมาเป็นนักเตะของอาร์เซน่อลในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา ส่วนสัญญาระหว่างอาร์เซน่อลและเชลซี ที่ให้สิทธิ์ในการโอนย้ายเขาได้ถูกจัดการเรียบร้อยในวันก่อนหน้านั้น